มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ออกบัวใหญ่ตามปรดนะครับออกตีห้ายี่สิบนะฮะ ก็มาถึงนี่ก็หกโมง ครึ่ง หกโมงสามสิบสามนาทีนะฮะตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีขบวนห้าห้าเก้าหรือเปล่านะฮะวันนี้ เพราะว่าเมื่อวาน มีแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่งกลับไปเมื่อตอน ตีสามเนี่ย ห้าห้าหกศูนย์ห้าหกวิ่งตามกันไปแล้วก็ห้าหนึ่งห้าหนึ่งแปดนะฮะ วิ่งตามกันไปเลยสามขบวน ยาวอยู่นะฮะแต่ว่า ดูเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ไม่เต็มนะฮะ วันนี้ได้ QSY ห้าสองสองหกนะฮะขบวนตองห้านะครับ